สวัสดีครับผมแพทย์ห้าสองพระสมเด็จครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ เอ่อการทำพระปลอมนะครับ ตามหนังสือของอาจารย์ท่านอาจารย์ประชุมนะครับ ท่านเขียนไว้ว่า เนี่ยฮะ พระสมเด็จ มือผีปลอมและแกะอ่าเขาบอกว่าพระสมเด็จปลอมเนี่ยหรือ ที่ผู้เขียนให้ฉายาในในสมัยนั้นนะครับ ว่าเป็นพระมีมีพระมือผี ซึ่งกำลังเป็นที่หวาดหวั่นกับนักเลงพระทั้งผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่กำลังริเริ่มสะสม อยู่เวลานี้นั้น พระประเภทนี้สามารถจะจำแลงแฝงมาเป็นพระแบบพระสมเด็จได้ถึงสาม สามวิธีนะครับ อันนี้เป็นเป็นในยุคสมัยตอนที่ประมาณสัก สองห้าศูนย์หกอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะการปลอมก็มีหนึ่งปลอมโดยวิธี ทำเนื้อเปียกและสร้างแม่พิมพ์ขึ้นใหม่สองใช้เนื้อพระเก่าผสมแห้งโดยวิธีอัดปั๊มลงในแม่พิมพ์สามปลอมโดยวิธีแกะเนื้อและแก้พิมพ์จากพระเก่าสี่ปลอมโดยใช้พิมพ์แปลก อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้ผมมาอ่านดูแล้ววิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยว่า สี่วิธีนี้ปัจจุบันนี้ก็น่าจะทำในลักษณะอย่างนี้อยู่ นะครับก็ยังคงใช้กันต่อๆมานะครับอ่ะการปลอมพระตามวิธีแรกเนี่ยได้เริ่มทำกันอย่างจริงจังและถูกต้องเมื่อปีสองสี่เก้าศูนย์ผู้ผลิตเก๊มือเนี่ยนับว่าเป็นผู้สุขุมเอาการอ่าเป็นเป็นสมัยภาษาสมัยนั้นครับ พระที่นำออกมาเป็นการทำแต่น้อยแต่ใช้เวลา ผลบั้นปลายเมื่อพระมีอายุของทุกอย่างที่อำพรางไว้ตลอดจนเนื้อได้เริ่มเปลี่ยนแปลงจนเป็นที่รู้รู้กันอยู่ นะครับ ในรู้รู้อยู่ในวงการ นะขั้นมาปีสองห้าศูนย์เก้าการผลิตพระปลอมโดยวิธีนี้ออกสู่ตลาดมากที่สุดแต่ เนื้อติดจะแก่ปูนพลาสเตอร์มากข้อสังเกตคือไม่ลึกไม่คมผิวไม่แห้งจัดโดยเฉพาะพิมพ์จะเห็นว่าเพี้ยนไปบ้างนิดหน่อยอ่า ส่วนวิธีที่สองเป็นวิธีที่น่าหวั่นเกรงจนถึงทุกวันนี้ก็คือการนำเอาพระเก่าๆที่ใช้ผงขาวแบบสมเด็จบางวัดเช่นของวัดสุทัศน์ ของวัดอิน นะหรือไม่ก็เนื้อแท้ที่หักปน นำมาตำผสมกับเนื้อใหม่ด้วยวิธีใช้น้ำมันหรือน้ำน้ำผึ้งผสมเพื่อช่วยให้ยึดตัวแล้วนำลงแม่พิมพ์อัดกันสดๆใช้เวลาสู่ท้องตลาดได้รวดเร็วนะและอยู่ตัวกว่าการกดพิมพ์แบบโบราณ กรรมวิธีเก๊แบบนี้เป็นการรุดหน้าแบบยุคอวกาศอ่าอันนี้เป็นคำพูดในสมัย อ่าตอนน่าจะสองห้าศูนย์เก้า สองห้าศูนย์หก อะไรประมาณนี้ครับ นะผู้ริเริ่มได้จด ได้จดทะเบียนเป็นความลับตั้งแต่ปีพศสองห้าศูนย์หกนี่เอง ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองเกิดพลาดท่าลงนรกเสียแล้วก็จงลองสังเกต พระของเรานะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าพระชุดนี้ เขาบอกว่าพระชุดนี้จะเป็นเนื้อหยาบ ทั้งความแห้งผิวคราบก็จะดูไม่ไหวดูไม่ไหว แต่ถ้าดูพิมพ์แล้วใกล้เคียงที่สุด นะครับก็ยังคืออ่านง่าย ง่ายขึ้นกว่าของท่านอาจารย์เตรียมประวายนะครับ แต่ว่าก็ยังแฝงด้วยความยากอยู่นะครับ วิธีสามวิธีนี้กำลังเป็นที่นิยมที่สุดในหมู่เซียนก็คือมือผี พระเป็นเป็นเพราะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด โดยสามารถใช้เวลาเพียงสองวัน โอ้โห น่ากลัวไหมฮะจำได้ไหมเพื่อนๆที่ผมบอกว่าเขาทำวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เขาออกขายเราเลยนะสงสัยจะเป็นวิธีนี้แหละนะครับ เท่านั้นก็ออกตะเวนนะทุบกันได้เลยฮะเขาจะใช้คำว่าทุบนะทุบพวกเรานี่แหละ คือวิธีแกะและแปลงพิมพ์ เป็นการปลอมแปลงได้โดยวิธีประหยัดที่สุด ผู้กระทำสามารถใช้ทุนเพียงสองร้อยบาทเท่านั้น สมัยนั้นสองร้อยบาทตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เมื่อแปลงพิมพ์นำแล้วนำออกให้เช่าพระองค์ที่ว่านี้จะราคาเป็นหมื่นเลยทีเดียว อืม เป็นไง น่ากลัวไหมครับผม นะการนำเอาพระเก่าๆที่สำเร็จรูปแต่เดิมมาแปลงพิมพ์นี้ เมื่อแกะเสร็จแล้วจะต้องนำไปเสริมสวยนะเดี๋ยวไปเปิดร้านเสริมสวยพระเครื่องกันดีกว่า พูดเล่นนะครับ ปรุงแต่งผิวเสียใหม่ เพราะมิฉะนั้นแล้วเมื่อส่องกล้องดูจะเห็นรอยขนแมวเป็นเส้นๆอยู่ทั่วไปเอาละทีเนี้ยเราก็ต้องระวังแล้วถ้าพระเรามีขนแมวมีความหยาบอยู่เราก็ต้องคอยระวังเชื่อเถอะผมว่านะคนปลอมพระเนี่ยเขาไม่น่าจะ แก้ไขอะไรได้ละเอียดละออครับเพราะคนจิตไม่ดี การที่ต้องนำไปเสริมสวยนี้เป็นวิธีการที่บรรดาเอเย่นมือผีถือนักหนาว่าต้องทำทุกองค์นี่เขาทำกันทุกองค์เพราะเป็นทางเดียวที่จะเรียก เรียกเงินเข้ากระเป๋าได้คล่องๆจากผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการอ่าก็ยังขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่บอกว่าจากคนรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> นะครับผู้เขียนเห็นว่าท่านจะลองไปจ้างเขาแกะห้อยกันบ้างก็ไม่ผิดนะครับแต่ถ้าท่านคิดว่าเพื่อจะนำไปหลอกขายต้มเขากินแล้วหลวงพ่อท่านอาถรรพ์ยิ่งนักนะครับดังได้ประสบอยู่อย่างทุกวันนี้มีแต่ความเสื่อมโทรมหาความเจริญไม่ได้ เห็นไหมครับอันนี้ผมว่าเรื่องจริงนะกรรมอ่ะมันมันตามทันอยู่แล้วคนที่ปลอมพระหรือมีจิตอกุศลเกี่ยวกับพระเนี่ยรับรองได้เลยนะครับชาตินี้แน่นอนครับวันนี้เราอาจจะได้ตังไปนะครับแต่ว่า วันหลังๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วบางทีนะครับกรรมพวกนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากเรานะครับอาจจะไม่กระแทกกับไม่กระแทกกระทั้นกับเราโดยตรงอาจจะเกิดจากญาติเราพ่อแม่เราหรือลูกเราหรือญาติรอบๆข้างเราคนที่เรารักนะฮะอาจจะเจอวิบากกรรมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรจะไปทำมันนะครับ เมื่อมาถึงขั้นนี้ท่านผู้อ่านก็คงจะพอเดาได้ว่าพระเกจิอาจารย์ที่มีเนื้อเหมือนพระสมเด็จ ทำไม่ทำไมราคาจึงแพงขึ้น และเริ่มหายากเสียแล้ว ประการสำคัญที่สุดก็คือไม่มีนักปลอมพระยุคนี้คนใดจะทำปลอมโดยไม่มีเนื้อแท้ที่เข้าพิธีแล้ว ได้นำรวมใส่ไปด้วย อ๋อ และยิ่งพระแกะด้วยแล้วก็ไม่ผิดอะไรกับเพชรมณีที่เรืองแสง อิทธิฤทธิ์ความรุ่งโรจน์แห่งพุทธคุณยังคงอยู่ แต่แอบแฝงมาในรูปของพระเครื่องพิมพ์สมเด็จ ของวัดระฆัง จึงเป็นเรื่องน่าคิดและอันตรายยิ่งสำหรับนักสะสมพระเครื่องที่นิยมการตรวจพระด้วยวิธีปลุก ตรวจทางใน อ่า อันนี้เขากำลังจะบอกว่า คือก็เป็นอะไรที่เป็นน่ากลัวนะสำหรับคนที่ชอบจับพลังนะครับ คือ ผมอยากจะเล่านิดนึงนะครับว่า ผมมีคนที่ผมสนิทนะฮะเขาจับพลังได้นะครับ จับพลังได้ ผมผมเชื่อเขานะครับว่าเขาจับพลังได้ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ช่วงที่ผมเล่นพระสมเด็จใหม่ๆเนี่ยมาสะสมพระสมเด็จใหม่ๆผมก็เอาพระสมเด็จไปให้เขาจับนะครับ ปรากฏว่าเขาจับแล้วไม่มีพลัง นะครับเขาก็มองว่าพระองค์นี้อาจจะเป็นพระที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกจากสมเด็จท่านนะครับ ผมก็มีความสงสัยมาก ผมก็ได้สอบถามไปยัง ครูบาอาจารย์นะครับ ว่าทำไม ทำไมถึงจับไม่เจอ ท่านก็บอกว่าพระสมเด็จเนี่ย สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยท่านอัญเชิญพลังงานของพระพุทธเจ้า มาอยู่ที่พระสมเด็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเจอพลังงานนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นพระอรหันต์หรือพระที่มีอภิญญาสูงสูง นะครับ คนธรรมดาทั่วไปหรือมีพลังงานไม่ถึงหรือเขาเรียกอะไรอะยังไม่สำเร็จนะ นะอภิญญายังไม่สูงเนี่ยก็จะจับไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจับพระสมเด็จเนี่ยถ้าท่านจับไม่เจอ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แท้นะครับนะครับอ่าต่อนะครับ อ่า อ่า โปรดพิจารณาให้ถ่องแท้ อันนี้พูดถึงคนจับจับพลังนะ ท่านก็จะทราบได้ทันทีว่าทำไมพระเก๊จากพวกมือผีจึงยั่งยืนหยัด จึงยังยืนหยัดอยู่ได้อย่างไม่มีทางแก้ไขได้เลย ทั้งนี้ก็เพราะการเดินเข้าสู่อาณาจักรพระเครื่องของผู้สนใจในปัจจุบัน ยังมีวิธีการสะสมและการตรวจพระแบ่งแยกออกเป็นสองฝ่าย แต่ละฝ่ายจึงอยู่ในระหว่างทางสองแพร่งอันเป็นโอกาสให้พระมือผีได้มีทางเข้ามาหลอนท่านอยู่ได้ตลอดเวลา ผมก็อยากจะขยายความในมุมของผมก็คือเขาก็คงมองว่า คือ คือเล่นกันกันสองแบบอะคนที่แบบแบบที่พุทธพาณิชย์กับแบบคนที่อนุรักษ์อย่างเงี้ยสองทางเนี้ยบางที คือ คนส่วนใหญ่ที่นักสะสมส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาสะสมอะจะ มักจะทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วแบบเปอร์เซ็นต์สูงเลย แล้วได้ได้ข้อมูลมาเนี่ยก็ ใช้ความรู้สึกในการตัดสิน นะครับใช้ความเชื่อในการตัดสิน แต่ว่าไม่ได้ใช้ข้อมูลที่ถูกต้องในการตัดสินหรือเหตุผลในการตัดสินว่าเออพระแท้พระไม่แท้ยังไงนะครับ คือเป็นแบบเนี้ยก็จึง จึงถูกหลอกกันได้บ่อยๆ ตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันในช่วงแรกๆนะครับ ถึงแม้แต่ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ แรกๆอ่ะยกช่วงแรกๆเนี่ย คือความรู้เราน้อย ความผิดพลาดเราจะเยอะ ประสบการณ์เราจะน้อยครับ นะครับ เพราะว่าความรู้เราน้อย ความผิดพลาดเยอะ ประสบการณ์เราก็น้อย พอเราไปดูเนี่ย เราเห็นอะไรแปลกๆเนี่ย เรา เราก็ เอ้ย คิดว่าน่าจะใช่นะ เอ้ย คิดว่าน่าจะดีนะ พอส่องไปส่องมา เออ ดี พอเราเอากลับมาตรวจ แล้วสอบถามครูบาอาจารย์นะครับ ก็ปรากฏว่าไม่ใช่ ครูบาอาจารย์ก็ชี้ดูเลย เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ ตรงนี้เป็นอย่างนี้ อ๋อ เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า เออ อันนี้มันไม่ใช่นะ เพราะอะไร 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 ผมถึงบอกเพื่อนๆไงครับว่า การที่เราเช่าพระเก๊มาเนี่ย ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะ คือเพราะว่าในขณะที่เราเช่าเนี่ย เราอะคิดว่าองค์เนี้ยแท้ แต่ปรากฏว่าองค์นี้ไม่แท้ เราก็ต้องเอามาดูว่า เอ้ย เพราะอะไร มันเกิดจากอะไรเราถึงเกิดความผิดพลาดตรงนี้ พอเราดูปุ๊บเนี่ย เราจะรู้ว่า เออ เนี่ย เนี่ยมันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ว่าให้เราได้รู้นะว่า เออ พระแท้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราพยายามผิดพลาดจากปัญหาเดิมๆ จากความผิดพลาดเดิมๆของเราว่า เพราะอะไรจึงเราจึงผิดพลาดนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วในในยุคที่สอง อ่า ช่วงที่เรามีเริ่มมีประสบการณ์สูงขึ้นเนี่ย ก็มันเกิดจากว่าบางทีจริงๆมันก็จะคล้ายๆเดิมแหละ เพราะว่ามันมีมันมีบางอย่าง มันมีบทเรียนบาง บางอย่างที่เรายังเรียนไม่ถึงหรือความรู้เรายังไม่ถึง เพราะว่าพระสมเด็จมีเนื้อหลายเนื้อ มีสถานการณ์หลายสถานการณ์ มีอะไรหลายอย่างเลย มี มีการเปลี่ยนแปลงในทางกายภาพหลายอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา เรา เราไม่สามารถบางทีเราเจออย่าง อ่า อย่างยกตัวอย่างง่ายๆใน อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย ผมพูดถึงสมเด็จบางองค์พรหมพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับ ปกติเนี่ยเราจะ เราจะเห็นซุ้มกอลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาเหนือ ลอย ลอยขึ้นมาเหนือ เหนือผิว แล้วก็ตัวเนื้อพระเนี่ยเขามีความเหลวกว่าซุ้มกอแล้วเขายุบตัวไปนะครับ แต่ว่าในองค์เนี้ยซุ้มกอเนี่ย เอ่อ อยู่เป็นหลุมและอยู่ข้าง ข้างใน ในหลุม มัน มันน่าแปลกตรงนี้ ถ้าเกิดใครยังเรียนไม่ถึงเนี่ย ก็อาจจะ อาจจะ อาจจะคิดไปอย่างอื่นก็ได้นะครับ นะครับ แต่ว่าผมมาเห็น เห็นความแบบจุดดีหลายๆจุดด้วยกัน แล้วก็ อ่า ดูแบบ ว่าเออองค์นี้มีความเป็นไปได้เราก็เลยเอามานะครับแล้วค่อยมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเพราะว่าอยู่หน้า อยู่ออกสนามเนี่ยบางทีเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราดูนานมากไม่ไม่ได้พอดูนานมากๆเนี่ยพระจะแพงทันทีเลยเขาเห็นเราชอบเห็นเราสนใจนอกจากว่าเราจะสนิทกับเขาแล้วเขาก็ยังจับทางเราไม่ได้ว่าเราเช่าพระแบบไหนนะครับ เราก็โอเคพอเราดูนานไม่ได้เราเราก็เลยต้องเอามาพิจารณาที่บ้าน ทีนี้ ผมสันนิษฐานว่าองค์เนี้ยน่าจะตอนทำอ่ะ แก่ปูนแล้วก็เหลวมากๆพอใส่ไปปุ๊บเนี่ย พระพระตอนแรกๆเนี่ยซุ้มกอเนี่ยก็น่าจะยุบมากกว่านี้นะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เนื้อพระค่อยๆแห้งค่อยๆยุบตัวไปอ่ะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะยุบตัวไปจนถึงสุดแล้วจนเซ็ตตัวสุดแล้วจะไม่ยุบไปกว่านี้แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ไอตัวซุ้มกอก็ไม่สามารถที่จะยังยังอยู่ยังอยู่ในหลุมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีแบบเนี้ยบทเรียนแบบเนี้ยที่มีความแตกต่างกันออกไป แรกๆผมเจอ ซุ้มกอหลวมเลย แล้วก็อยู่ด้านแบบอยู่ตรงกลางหลวมๆอ่ะ คือเรายังไม่ชำนาญอ่ะ ก็ปรากฏว่าอันนี้ไม่ใช่ ครับก็มีจุดเก๊จุดอื่นด้วยแหละแล้วก็มีจุดนี้ให้เราเห็นพระเก๊เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเราเอามาแล้วเอามาเป็นครูเราได้เหมือนกันว่าถ้าเราเจอในลักษณะแบบนี้เออเราก็ต้องระวังแต่เราอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเจอจุดเก๊จุดไม่ดีจุดเดียวแล้วเราจะฟันธงว่าพระเราไม่ดีหรือเจอจุดดีจุดเดียวแล้วจะฟันธงว่าพระเราจุดดีเราต้องดูแบบให้มากที่สุดอะ สารคดีหรือหลักฐานที่จะโชว์ให้เราเห็นว่าพระเราแท้เนี่ยดูให้ได้เยอะข้อที่สุด นะครับ อันนี้อันนี้โอ้โหเรานี่ พูดไปถึงนู่นเลยนะครับอ่ะเรากลับมาในหนังสือของท่านอาจารย์ อาจารย์ประชุมใหม่ อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคถึงไหนแล้วมือผีทางนี้โอเคแต่ละฝ่ายจึงระหว่าง โอเค ก็ด้วยเหตุก็ด้วยเหตุนี้นะครับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตเนี่ยถึงกับนิพนธ์นะสุภาษิตสอนศิษย์ไว้เมื่อครั้งท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ที่วัดระฆังว่าเป็นการเตือนสติบรรดาสาสานุศิษย์ทั้งหลายไม่ให้ตกอยู่ในความประมาทเพราะพวกเศษมนุษย์นักต้ม ถ้ามันจะล่อลวงใครแล้ว แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามันก็ไม่เว้นดังผู้เขียนจะขอนำกรสุภาษิตของสมเด็จซึ่งกล่าวไว้ในตอนท้าย นะครับ ก็มีกรตรงนี้ครับ อ่า ก็ไม่ต้องพูดบ้างเพื่อนๆก็ครอบเอาแล้วกันนะครับ อ่าผมก็มา ถึงนี้จากกรสุภาษิตของสมเด็จนี่เองทำให้เราได้รู้กันว่าบรรดามือผีที่นักเลงนักเลงพระกลัวกันนักกลัวกันหนาในยุคนี้นั้นแม้ระหว่างท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านยังอยู่ ท่านตอนที่ท่านยังอยู่เนี่ยก็พวกมือผีก็มีอาละวาดกันแล้ว ผิดกันอยู่บ้างตรงที่ว่าผีตนนั้นจะต้องออกโรงเอง ซึ่งไม่เหมือนสมัยนี้ผีมีโรงงาน มีเอเย่น มียี่ปัว มีซาปัว ให้ไปหลอกต้มตุ๋นอีกทอดหนึ่ง อ่า อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับ ก็อ่านแล้วก็ดูเอานะครับ ว่าคนที่เราไปเช่าพระเนี่ยเชื่อเถอะ เขารู้ว่าพระเนี่ยมาจากแหล่งไหนนะครับ เขารู้ว่าพระเนี่ยปลอมจากสำนักไหน เวลาผมไปส่องพระเนี่ย ผมหูผมจะฟังนะ ผมเหมือนจะไม่สนใจใคร แต่ผมฟังเขาคุยกัน บางทีเออ อันนี้มาจากตรงนั้น อันนี้มาจากตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วบางทีเราเช่าพระเก๊ไปเนี่ย ผมก็ไม่แคร์หรอกว่าเขาจะว่าผมเก่งหรือไม่เก่งหรือไม่ใช่ ผมไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าบางทีเราเช่ามาโอเค ความรู้เราเท่านั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับ แล้ว แล้ว แล้วแบบก็ดีซะอีกที่เขา เขาคิดว่าเราไม่รู้เรื่อง การที่เขาคิดว่าเราไม่รู้เรื่อง โอเค เราเช่าพระมามีเก๊ผสมมาเยอะนะครับ แต่ว่าในสิบองค์มีพระแท้หนึ่งองค์ ถามว่าคุ้มไหม ผมบอกว่าคุ้ม คุ้มมากๆเลยนะ สมมุติเราเช่ามาองค์ละพันนะ สิบองค์ก็หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งได้พระแท้มาองค์หนึ่งคุ้มไหมครับ คุ้ม ร้อยองค์ก็ยังคุ้มเลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้ถึงร้อยเลยนะครับ เพราะว่าสิบองค์เนี่ยความรู้เราก็เยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมแพทห้าสองนะครับ ก็จบเรื่องพักการทำพระเก๊นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ จะได้มีความรู้ร่วมกันนะครับ ในตอนต่อไปก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ